รักษาศีลสมาธิปัญญา สามอย่างให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นผู้มีศีล สุดความสามารถที่จะมีได้ เป็นผู้รู้ความมุ่งหมาย ของศีล ว่าได้แก่การควบคุมกายและวาจา ให้สะอาดปราศจากโทษโดยประการทั้งปวง ไม่จำเพาะแต่จะแจกเป็นปานาอทินนากาเม อย่างนี้ก็หาไม่ได้ ได้หมายความว่าจะรักษากายและวาจา ให้ปราศจากโทษ ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดๆชนิดเล็กชนิดใหญ่ชนิดสูงชนิดต่ำ ให้ปราศจากโทษเป็นกายวาจาที่สะอาด เป็นมนุษย์ ที่สะอาด ทางกายและวาจา